สวัสดีครับ พบกับ HikaLuces Channel ช่องที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆรอบโลก ให้คุณได้ทั้งความรู้และความสนุกครับ สหราชอาณาจักรเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีบทบาทในด้านต่างๆในโลกทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามบางคนอาจจะสับสนว่าสหราชอาณาจักรคือประเทศอังกฤษที่เป็นหนึ่งใน4ประเทศที่ประกอบกันเป็นสหราชอาณาจักรเท่านั้น แล้วสหราชอาณาจักรนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เชิญชมได้ที่คลิปนี้เลยครับ สหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom ประกอบไปด้วย 4 ประเทศคือ อังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือ แต่หลายคนมักจะคิดว่า สหราชอาณาจักรคืออังกฤษ ก็เพราะว่าอังกฤษนั้นมีอำนาจมากที่สุดทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจในบรรดา 4 ประเทศนี้ จึงไม่แปลกที่อังกฤษจะมีบทบาทมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับ แน่นอนว่ากว่าทั้ง 4 ประเทศหมู่เกาะอังกฤษจะรวมกันเป็นสหราชอาณาจักรได้นั้น ต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆนานหลายร้อยปี โดยผมจะเล่าลำดับไทม์ไลน์การรวมประเทศต่างๆในหมู่เกาะอังกฤษ จนกลายเป็นสหราชอาณาจักรตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันเลยครับ เดิมทีทั้ง 4 ประเทศในหมู่เกาะอังกฤษต่างเป็นประเทศอิสระ และมีกษัตริย์หรือผู้ปกครองของตัวเองทั้งสิ้น แต่อังกฤษที่เป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในย่านนี้ เขาอยากยึดทุกประเทศในแถบนี้ให้มาเป็นของตัวเองให้ได้ อังกฤษเริ่มจากการบุกยึดเวลส์อย่างไม่ยากเย็นในปี 1283 ในสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 1 เมื่ออังกฤษยึดได้แล้ว กษัตริย์อังกฤษจึงส่งรัชทายาทเข้าไปปกครองเวลส์แทนที่ผู้ปกครองเดิมในตำแหน่ง Prince of Wales ซึ่งเป็นชื่อที่คุ้นหูใครหลายคน เพราะในปัจจุบันก็ยังใช้ตำแหน่งนี้กับรัชทายาทแห่งราชวงศ์อังกฤษเช่นเดิม ซึ่งคนปัจจุบันคือ ชาลส์ Prince of Wales โอรสองค์โตของราชินีเอลิซาเบธที่ 2 นั่นเองครับ พออังกฤษยึดเวลส์ได้แล้ว อีกราว 250 ปีให้หลัง ก็จัดการผนวกเวลส์ให้มาใช้กฎหมายเดียวกับอังกฤษ เสมือนเป็นประเทศเดียวกัน พูดง่ายๆคืองานการฟิวชั่น รวมเวลส์ให้เป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษอย่างถาวรนั่นแหละครับ โดยในช่วงเวลานั้นตรงกับสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ที่หลายคนรู้จักวีรกรรมอันโด่งดังคือมีเมียมากถึง 6 คน แต่นอกจากวีรกรรมบนเตียงแล้วต้องบอกว่าผลงานด้านการเมืองก็เด่นไม่แพ้กันครับ เพราะหลังผนวกเวลส์แล้ว อีก 7 ปีต่อมา อังกฤษก็ไปยึดไอร์แลนด์ต่อทันที ที่จริง ก่อนหน้านี้อังกฤษเคยยึดไอร์แลนด์มาแล้ว แต่ยึดได้แค่บางส่วนของเกาะ แถมโดนชาวไอริชยึดดินแดนคืน จนตัวเองแทบจะตกเกาะไอร์แลนด์เลยด้วยซ้ำ คราวนี้เฮนรี่เลยไม่ทำให้เสียของ คือยึดมาทั้งเกาะเลย แถมเปลี่ยนชื่อจาก Lordship เป็น Kingdom of Ireland และให้กษัตริย์อังกฤษปกครองโดยตรงซะเลย อย่างไรก็ตาม ยังให้ไอร์แลนด์เป็นอีกประเทศอยู่ ยังไม่ถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษแบบที่เวลส์โดนครับ หลังจากที่อังกฤษไปยึดเวลส์และไอร์แลนด์มาได้แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะได้รวมกับสกอตแลนด์สักทีหลังจากก่อนหน้านี้อังกฤษบุกเท่าไหร่ ก็ยึดไม่สำเร็จเพราะสกอตแลนด์ก็อึดใช่ย่อย แต่ที่จริงแล้วกลายเป็นฝ่ายสกอตแลนด์ต่างหากที่ผนวกกับอังกฤษแทน จากการสืบบัลลังก์ใน2แผ่นดินนั่นเองครับ เรื่องมีอยู่ว่าในปี 1603 ราชินีเอลิซาเบธที่ 1 สวรรคตโดยไม่มีโอรสหรือธิดา รวมถึงพี่น้องของพระองค์ทั้งพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 6 และราชินีแมรี่ที่ 1 ก็ไม่มีบุตรเช่นกันด้วย ดังนั้นจึงต้องไล่สายตระกูลไปทางพ่อ ซึ่งพบว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 มีน้องสาวชื่อมาร์กาเร็ตทิวดอร์ โดยนางได้แต่งงานกับพระเจ้าเจมส์ที่ 4 ที่เป็นกษัตริย์สกอตแลนด์ นั่นหมายความว่าทายาทของนางที่ครองบัลลังก์สกอตแลนด์ในตอนนี้ จะได้ครองบัลลังก์อังกฤษโดยชอบธรรมด้วย ซึ่งคนที่ปกครองสกอตแลนด์ในเวลานั้นคือพระเจ้าเจมส์ที่ 6 นั่นเองครับ เรียกได้ว่าพระเจ้าเจมส์จากที่ได้ปกครองสกอตแลนด์ตั้งแต่อายุ1 ขวบ อยู่ดีๆส้มลูกใหญ่ก็หล่นใส่จนได้ควบบัลลังก์อังกฤษที่ยิ่งใหญ่กว่าและเจริญกว่า แถมได้ย้ายมาอยู่ในลอนดอนแทนอีก โดยในอังกฤษได้ใช้ชื่อว่าพระเจ้าเจมส์ที่ 1 เพราะอังกฤษยังไม่เคยมีกษัตริย์ชื่อนี้มาก่อน นอกจากนี้ยังได้ครองบัลลังก์ในไอร์แลนด์ที่อังกฤษได้ยึดมาก่อนหน้านี้อีกด้วย ต่อมาในปี 1707 ในสมัยของราชินีแอน เห็นว่าในทั้งอังกฤษและสกอตแลนด์ ตอนนี้ก็ปกครองโดยกษัตริย์องค์เดียวกันมากกว่า100 ปีแล้ว งั้นทำไมไม่รวมเกาะบริเตนให้เป็นประเทศเดียวกันไปเลยล่ะ ว่าแล้วก็ออก Act of Union เพื่อนำอังกฤษและสกอตแลนด์ รวมถึงธงชาติของทั้งคู่มาฟิวชั่นกันจนเป็น ราชอาณาจักรบริเตนใหญ่หรือ Kingdom of Great Britain เท่ากับว่าตอนนี้มี3แผ่นดินที่รวมกันเป็นประเทศเดียวแล้วคืออังกฤษที่รวมกับเวลส์ก่อนหน้าและสกอตแลนด์ในครั้งนี้ครับ แม้ว่าไอร์แลนด์จะยังเป็นประเทศที่แยกจากบริเตนใหญ่ และได้ปกครองตัวเองในระดับหนึ่งแต่ชาวไอริชก็โดนอังกฤษกดขี่อยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องที่ดินและศาสนาคริสต์ที่นับถือต่างนิกาย ทำให้ชาวไอริชก่อกบฏสู้กับอังกฤษเป็นระยะ สุดท้ายรัฐบาลอังกฤษทนไม่ไหวจึงตัดสินใจให้อังกฤษปกครองไอร์แลนด์โดยตรงซะเลย ว่าแล้วในปี 1801 รัฐสภาจึงออก Act of Union สำหรับฟิวชั่นไอร์แลนด์ให้อยู่ใต้การปกครองของอังกฤษโดยตรง และทำให้เกิด สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์ รวมถึงรวมธงชาติไอร์แลนด์ที่เป็นกากบาทแดงเฉียงจนกลายเป็นยูเนียนแจ็คแบบที่เห็นในปัจจุบันครับ อย่างไรก็ตาม ในปลายศตวรรษที่ 19 จนถึงต้นศตวรรษที่ 20 กระแสชาตินิยมไอร์แลนด์ได้กลับมาอีกครั้ง คราวนี้เคลื่อนไหวทั้งการเมืองในสภาเพื่อเรียกร้องให้ชาวไอริชได้ปกครองตนเอง มีการทำสงครามประกาศเอกราชกันเลยทีเดียวครับ หลังจากรบกันนาน 2 ปี ทั้งสองฝ่ายจึงตกลงทำสนธิสัญญา Anglo-Irish Treaty เพื่อให้ไอร์แลนด์เป็นเอกราชในปี 1922 ไม่ขึ้นตรงกับสหราชอาณาจักรอีกต่อไป ซึ่งคราวนี้ก็ต้องใช้การ์ด Defusion แยกร่างกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อไอร์แลนด์แยกตัวจากสหราชอาณาจักรแล้ว ประชาชนในส่วนเหนือของไอร์แลนด์ยังมีความภักดีต่อ UK ทำให้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของ UK มาจนถึงทุกวันนี้ และทำให้ชื่ออย่างเป็นทางการของสหราชอาณาจักรในปัจจุบันคือ สหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ขณะที่ไอร์แลนด์ก็ได้เป็นสาธารณรัฐไอร์แลนด์ตั้งแต่ปี 1937 ครับ เล่ามาตั้งนานหลายร้อยปี ก็ขอสรุปลำดับการรวมประเทศสั้นๆในสไลด์นี้อีกรอบ เริ่มจากปี 1535 อังกฤษรวมกับเวลส์ แต่ยังใช้ชื่อว่าอังกฤษอยู่ ปี 1707 อังกฤษรวมกับสกอตแลนด์ กลายเป็นบริเตนใหญ่ ปี 1800 บริเตนใหญ่รวมกับไอร์แลนด์เป็นสหราชอาณาจักร และปี 1922 ไอร์แลนด์แยกตัวเป็นเอกราชทำให้เหลือแค่สหราชอาณาจักร บริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ และสาธารณรัฐไอร์แลนด์จนถึงปัจจุบันครับ แม้ว่าปัจจุบันสหราชอาณาจักรจะรวมทั้ง 4 ประเทศเป็นหนึ่งเดียวแล้ว แต่คนที่ตามกีฬาจะรู้ว่า กีฬาบางชนิดจะแยกเล่นในนาม 4 ประเทศของ UK คืออังกฤษ สกอตแลนด์ เวลส์ และไอร์แลนด์เหนือนั่นเองครับ โดยกีฬาที่แยกประเทศเล่น มักจะเป็นกีฬาที่มีต้นกำเนิดในอังกฤษเดิม เช่น ฟุตบอล รักบี้ กอล์ฟ สนุกเกอร์ เป็นต้นครับ ขณะที่กีฬาอื่นๆ จะลงแข่งในนาม UK ทั้งหมด เช่น เทนนิส จักรยาน ว่ายน้ำ เช่นเดียวกับในกีฬาโอลิมปิก ที่ส่งในนามทีม GB หรือ Great Britain เช่นกันครับ หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้จะเข้าใจลำดับการรวมประเทศต่างๆ จนกลายเป็นสหราชอาณาจักรกันแล้วนะครับ มีเรื่องราวต่างๆมากมายเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าใครชอบสไตล์การเล่าเรื่องของเพจนี้ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง HikaLuces แล้วก็เพจ Facebook HikaLuces Channel รวมถึงเพจว่าด้วยเรื่องของศาสตร์ที่ผมร่วมเป็นแอดมินด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ